สวัสดียามเช้า วันที่ฝนตกมาตั้งแต่เช้าที่บ้านสวนลุงติ่งนะครับ เช้านี้ต้มกาแฟทิปก้าหอมๆในครัวเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ทำเป็นอเมริกาโน่ออกไปนั่งจิบหน้าบ้านเนาะ เอาด่วนๆนะครับวันนี้ หอมฟุ้งเลยนะ เห็นน้องเขาต้มมาหลายวันวันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยถ่ายบ้างดีกว่านะ มอร์นิ่งนะครับทุกทุกทุกท่าน ปุดปุดปุดจริงๆต้องปิดไฟแล้วนะ แต่มือไม่ว่างนะครับ ข้อเสียของการถ่ายวิดีโอก็อย่างเงี้ยนะ ทำให้เราต้มกาแฟ ไม่ถนัดนะ โอเคครับ วันนี้มีความสุขเฮงๆปังๆทุกคนนะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับ สวัสดีครับ ได้อเมริกาโน่จากทิปิก้า หอมๆมานะครับ เจือจางเจือจางเลยนะ ทำแบบเย็นนะครับ ไม่ต้องมีน้ำแข็งเนาะ ง่ายๆมานั่งจิบดูฝนตกตอนเช้าๆหน้าบ้านนะวันนี้นะครับ ตกมาตั้งแต่ตอนมืดๆนู่นแล้วนะ วันนี้สงสัยจะตกทั้งวันเหมือนเดิมนะครับ หน้าฝนที่ภาคใต้ก็แบบนี้นะครับ ฝนจะเยอะหน่อย อยู่กับอากาศเย็นๆชื้นๆนะครับ ฝนถล่มจริงๆนะครับวันนี้ หนักมากเลย ต้มกาแฟเสร็จได้เอสเปรสโซ่ช็อตออกมา สองช็อตนะ วันนี้ก็เอามาเจือจางด้วยน้ำ ทำเป็น อเมริกาโน่เย็นนะฮะ แบบไม่มีน้ำแข็งนะ เพราะเป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็มานั่งจิบหน้าบ้านนะ ตอนนี้ก็กำลังตก เลยนะ เนี่ยนะครับ สู้กับฝนนะวันนี้ อากาศ ที่ภาคใต้ช่วงนี้ก็เป็น ฝนเยอะๆนะครับ ชื้นๆ แทบจะทุกวันนะครับ ตอนนี้ เป็นฤดูของเขาเลยนะ ก็ต้องอยู่กับฝนไปเรื่อยๆนะ โชคดีอย่างหนึ่งก็คือต้นไม้จะชุ่มชื้นหน่อยนะครับ ช่วงนี้ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ ที่บ้านสวนลุงติ่งยามที่ฝนตกยามเช้านะครับ สวัสดีครับ กาแฟทิปก้าหอมๆครับ